อเชิญน้องกรณ์มาแป๊บนึงขอเมาส์มอยก่อนที่จะไป mission ก่อน
อ๋อคนมีผัวเหรอครับ
เฟิร์สพูดคำนั้นไม่ได้
ก็เห็นในซีนไง
น้องมีผัวแล้ว
อ้าย
สวัสดีจ้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไงบ้างคะคุณกรณ์
สวัสดีครับ
คุณกรณ์
ยังไง ดี ฉันมาขวางทางพยานรักหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คือฉันอยากให้เธอคือเมื่อกี้พี่พุทธเขาพูดถึงน้องมันมานิดนึง
เธอนินทาอะไรฉัน
ฉันอยากให้เธอพูดตอนที่บอกว่า
บ้า
พี่พุทธเดี๋ยวพี่พุทธไล่น้องมันไปหน่อยบอกว่าเออส่วนมึงก็ไปกินนมแล้วก็ไปวาดรูปของระบายสีของมึงต่อไปเถอะอะไรเงี้ยโอเคไหมโอเคไหม
ชอบชอบ
ได้
แล้วมันก็ต้องพูดว่า
โอ้แล้วเจ้า
ไม่เด็กอะไรนะ
ไม่เด็กแล้วนะพี่
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กยุคมึงไประบายสีของมึงเถอะไป
เออ สมมติว่าไปก่อนหนึ่งสองสามสอง and action ไป
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กอย่ายุ่ง มึงไประบายสีของมึงต่อเลยไป
โหพี่พุทธ แบบผมไม่เด็กแล้วนะ ผมอ่ะ มีผัวแล้ว